สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะจ๊ะเหมือนจะพาไปเดินทางจะเดินทางไปอ่ะทำสัญญามือเพสัญญาแต่สองหม่องแล้วหม่องหนึ่งยุ่น อำเภอเลิงนกทานะจ๊ะบ้านห้วยสะแบกซึ่งใกล้ๆกันกับบ้านพักแหละอำเภอเลิงนกทาเหมือนกัน แล้วเขาจะเดินทางไปราศีสไลด์ สลาสีสไลด์พิสมัยโกโลก
โอ้ยบอกเป็นตัวทีบตัวแดง
ก็เป็นพี่ก่อน อ่าพี่น้องศรีสะเกษกันเองเนาะ ถ้าผมไปกับเบิ่งหมอลำดีเด้หมอลำมัวหมอลำอย่างไปดีดีแล้วศรีสะเกษก็ได้
เคยไปบึ่มอยู่บ่
บึ้มใส่อีกแหละ
ไปบึ่มน้ำห้างศรีสะเกษนั่นล่ะ
บ่ล่ะ คันกูบ่อัดคลิปก็บ่สอได้จริงอย่างอีแม่ก็ได้
อ๋อก็หมายถึงถาม
บึ้มมันคือหยังเดี๋ยวบอกฟังแหน่
บึ้มไปแต่หน้าห้าง
โอ้เต้นฮันบึ้มบึ้มสิบ่
เออ
เคยอยู่ ราศีก็ไปวังหินก็ไป ใส่เบอร์ ในเมืองก็ไปมั้ง
วังหินไปบึ้มอยู่ไส
ก็บึ้มอยู่หน้าห้างแล้วบึ้มอยู่หน้าห้างก็หมายถึงว่าไปเต้นไงแม่ โอ้ยไม่เยอะๆนะ คนกับคอมเมนต์มาแบบหลายนะว่าจมูกแพรรี่คือสวยแท้เขาจะเอาตัวหรือเปล่าก็บ่รู้
ตัวอีหลี
ก็ขอบคุณด้วยที่ตัวอีจังก็ดีใจที่ทุกคนตัว ตัวย่องฉัน ปลายกระเฉิดกว่าเก่าเด้ออันอันค่ายก่อนเก่าอันเก่าแม่แปะแหล่อยู่นอนแข้งกันละแวงตากิ่งไปหากันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาแทนสัญญากับน้องตาน้องยุ้ยโอ้ยว่าน้อง ว่าน้อง
กะนอ
ว่ามันน้องงัว
โอ้ย
ไปเซ็นสัญญาบอกว่านี่ ซื้อหยังก่อนสภาพถามน่ะนะ ซื้อยุ้ยจ้าเพิ่นว่าสภาพใส่มาบายบ่ได้ยุ้ยอีหลีบ่โอ๊ยก็บ่ยุ้ยแล้วก็นุ่มดีเพิ่นว่าเนื้อก็แน่นเพิ่นน่ะ
สภาพอยากบาย
อยากบ่ายกระเทยเฒ่าอุ๊ย
โอ้ย
ดูแรงนะคำนี้ อยากบ่ายคุณแม่จะอีหยังเด้อผู้ชายมักแต่อ่าง ยินยอมอยู่บ่
ผู้ชายสอบโหวต
ยินยอมอยู่ติ
บ่ล่ะเนาะ
เอาคือสิบ่ยินยอม
บ่ยินยอมล่ะเนาะ
เว้านัวหัวม่วนนะคะอย่าซีเรียสอย่า จับผิดนะคะโอ้มื้อคืนก็เลิศเด้ออยู่ลพบุรีเนาะ
เออผู้ชายหลาย
งงงงกับอีปอนผู้ชายให้หกสิบบาทหอมแก้มสามเที่ยเลยแต่ว่าผู้ชายแบบหล่อแบบอิจฉา
เออผู้ชายลอยอีหลีแล้วว่าอุ้ยบ่มักมันมาบ่ทาลงมาเว้าแตะมาแก้มเขาหอม อันบ่มักแต่ว่าเว้าแตะมาแก้มเขาหอม
มันไม่ยุ่ยนะกูบ่เอาเงินก็ได้สู้กูหอมซื่อๆก็ได้มันไม่ยุ่ย
เออบ่เอาเงินก็ได้
เว้าคักเว้าแน่เนาะ แต่ผู้ชายเปะแฮงมันน่าจะเป็นนั่นเครือญาติของเจ้าภาพหรือเปล่า
เป็นหลานเจ้าภาพ
อืมเพราะว่าใส่เสื้อทีมงานเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพเขาใจปั้มใจเป๊ะแบบแจกคือจั่งแดนเซอร์สิบกว่าคนสินักร้องสิบกว่าคนเออนักร้องเจ็ดแปดคน ก็แจกคนละร้อยทุกรอบ เจ้าภาพก็เป๊ะแฮงอีหลีผู้ใดบ่ได้ขึ้นคือตุบเลยค่ะ คือนั่ง ลางงานก็เป๊ะลางงานก็แบบเจ้าภาพก็บ่ค่อยให้ทิปนะคะแต่ว่าลางงานก็เจ้าภาพก็ให้ทิปดีคือจั่งงานเมื่อคืนก็เป๊ะแฮง วิงวอนเจ้าภาพนางนอนนะจ๊ะ ให้มีแบบนี้อีก
เออ ว่าแต่เขาจ้างเฮากับบุญละล่ะบ่ได้ก็บ่เอาล่ะ
เอาแม่นบ่ จั่งซั้นบ่
ครับโอ
อีแม่คือครับ แต่คิดว่าคนจะบ่เบิ่งเนาะ คนจะบ่มีแบบว่าเบิ่งอั่นหมอลำซี้เนาะอืม
แสนแปด
แต่คนเบิ่งดีเดะลพบุรี นึกว่าจะบ่มีคนนั่งเบิ่งแต่ว่าคนก็มาปูสงปูสาดไว้หน้าร้าน แบบละเย่เดินน่ะบ่ มีแต่หม้องเตะบอลนะ สภาพมักม่วนแล้วหมอลำเลิกฮอดฮอดสัญญาณบ่ เพิ่นก็เอารถแต่งเลยมาเปิด เต้นโคโยตี้อยู่หน้าร้านโอ้ย เปิดเพลงแดนซิ่งอะนะพี่น้องคะบ่ได้กินข้าวจักคำเลยตั้งแต่ตื่นขึ้นมานี่ เราอาจกลับ
สิพาไปแวะกินก๋วยจั๊บร้านนี้แซ่บ
อีกแล้วบ่ มันปิดแล้วบ่แม่
บ่ทันปิดแต่ว่าแซ่บอยู่แซ่บอีหลี
กลับมาแต่ลพบุรีฮอดฮอดบ้านสี่โมงเช้า สั่วสิอาบน้ำ เอ่อ บ่อาบน้ำดอก ทำธุระส่วนตัว ก็นอนก็สิบเอ็ดโมงกว่ากว่า
ฉันยังบ่ทันนอนเลย
แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีหลีน่ะ
อีหลี
ตื่นมาบ่ายสองนิดนิดก็อาบน้ำ ก็ตื่นมาอาบน้ำก็ไปทำสัญญาหม้องแรก
มาฮอดงีบกันนะว่าซั่นแต่แอร์ไฟดับบ้านแอร์บ่ติด
ไฟดับอีหลีว่าว่าสิโทรหาเจ้าว่าอั่นเอาโทรศัพท์ไปชาร์จ
เอาเล่นกูแล้วไฟดับว่าซั่นบ้านก็เลยว่าสิงีบอ่ะดับก็ดับงีบคราวเดียวนึงดอกว่าซั่นคราวหนึ่งเจ้าภาพโทรมาคุยเรื่องงานนั่นเซ็นสัญญาเรายี่สิบยี่สิบมกราว่าหั่นล่ะ
อืม
ก็เลยอันนี่คุยกับเจ้าภาพแล้วก็เจ้าภาพยี่สิบสองโทรมาต่ออ่ะโอเคค่ะหนูสิเข้าไปมื้อนี้ล่ะมาก็เลยคุยกับเจ้าภาพอันราศีเราว่ามายามใดฉันก็ว่าสิไปมื้อนี้ล่ะมื้อนี้ได้อยู่มื้อนี้ว่ามายามใดก็มาพี่รอได้อยู่เพราะว่าอั่นแต่ว่าถ้ามื้อนั้นบ่แม่นเสาร์อาทิตย์พี่บ่ว่างนะเออเออก็เลยว่าอ่ะค่ะค่ะ
อ๋อ มื้อวันอาทิตย์เด้เนาะ
ครับ
อืม ครับอีกแล้ว บ่ได้กินข้าวกินน้ำจักคำอยู่แม่ยุ้ยจ่อยโกกโซกอยู่ตอนนี้ หุ่นดีแล้ว หุ่นเจียแล้ว
โอ้ยให้กูจอยนะ
<laughs>
บอกใส่กูสักอีพี่หลอก
เอ้า สิว่ากันแหม ผู้ลางคนเห็นใน YouTube ก็อยากติดต่ออยากเบิ่งแบบติดตามใน Facebook ก็มีนะคะ ฝากฝากไปถึงแบบบางคนที่บ่ได้รู้จัก Facebook ของแพรรี่
ไผไผ
มันจะ
ไผ
ฮะ
ไผ
อิหยังไผไผ
ไผถาม
โอ๊ย มันเป็นการเสนอแหม เสนอ
มันต้องมีหลักฐานเลย
แล้วคนก็ว่าเออขอเฟซต้าหน่อยสิเฟซต้าชื่ออะไรสินั่นนะ
มึงบอกว่าสิถามที่มึงว่าขอนี่ไปตอบเอาเองไปตอบให้เขาเอง
สำหรับ ตอบแล้วตอบแล้วมันตอบอีหลีมันตอบเองพร้อม
อืม
เปล่านอนนอนลูกนอนนอน
เอาเลย
ก็แต่เดมอนพาอยู่บ่
เฟซแพรรี่ชื่อ
สิมาม่วนยังแหละพระ
นายกวินแพรพราวท็อปไลน์นะคะนายแล้วก็วักแล้วก็เป็นกวินแล้วก็วักแล้วก็เป็นแพรพราวท็อปไลน์นะจ๊ะเฟซตาต้าก็จะเป็นตาต้าแล้วก็วักแล้วก็แพรพราวท็อปไลน์ยุ้ยเพิ่นก็ซื้อเพจเฟซหยังก็มันคือขึ้นพัชรีอันพัชราภา
โอ้ยก็บอกอันเพจก็ได้นี่ลุย
นี่ด้วยจำแจวบ่
โอ้ย
นี่ด้วยชาแนลเนาะผู้ชมอาจจะหูจักคุ้นเคยว่าว่าหน้าแล้วก็เก่าแห้งแล้วนะ
แพรรี่
วันโคโค่อยู่วัด
แกบ่ได้ไปเปลี่ยนดังใหม่หรอกว่าสิด่าใหม่ไปเรื่อย
หน้าข่อยยังมันคือเก่าอยู่ด้วยแม่ เอาเอามึงทางหาใครน่ะอีตา
เป็นมาทางการเป็นท่านทางพายุเลือดเมืองแชร์ซื่อ
หน้าสีสไลด์
เป็น
แม่หูจักเฮียน
เป็นบ้า
บอกทางแล้วจะไปจอดให้
<laughs> ตอนให้มันลงบ่แม่
อืม
มาลงได้ราศี
มึงสิไปลงอยู่สมัยโกโลกบ่ มื้อคืนนี่อีตาว่าจั่งใดอั่นข่อยบอกข่อยบอกมันแล้วเป็นบอกก่อนหน้านี่ว่าเออถ้าจะดิ้งกันน่ะ คือหลังตลกน่ะไม่ต้องกินเหล้านะสินะนะข่อยบอกเนาะพี่น้องเนาะบอกมันเลยว่า ไม่ต้องกินแต่ว่ามันฟิลแบบมันไปซื้อเหล้าขาวมาแล้วก็ซึ่งเหล้าขาวน่ะใส่ขวดคริสตัลขวดน้ำเปล่าน้อยๆน่ะ มันน่ะขึ้นไปฟ้อนเสิร์ฟ มันน่ะขึ้นไปฟ้อนเสิร์ฟข่อยเลยลงมาข่อยเลยหิวน้ำเนาะว่าไอ้อีตาลไปซื้อน้ำมาแต่ทางใดว่าสินะฉันก็คอแห้งเนาะแนว
บ่แมนบ่แมนความมาหิวน้ำของมึงอีสันดานบ่ดมเบิ่งซะก่อน
บ่ดมอีหลีมันก็หิวน้ำเลยแม่
บัดหามาฮอดเพิ่นก็จับคือคือพูดรถไหลออกน้ำโตน้ำมันนี่พูดเต็มอยู่
ทุกน้องเหม็นแต่เหล้าขาว
ข่อยบอกแล้วแล้วข่อยบอกว่าข่อยไปซื้อเหล้ามา
เออมึงบอกกูอยู่แต่ว่ากูลืมคิดพ่อ
แล้วก็ถามอยู่ อืมถามข่อยอยู่ว่าไปซื้อเหล้ามาบอกข่อยว่าข่อยไปซื้อเหล้ามาข่อยก็จะขึ้นไปขึ้นไปเต้ยบัดนี้ บัดเจ้าของหลงเอง กินเองบัดนี้
บ่แม่นว่าเฮาก็เฮาในความเข้าใจเฮาคิดว่า มันเป็นน้ำเปล่าน่ะคือซึ่งซึ่งมันน่ะ ประมาณครึ่งขวดคริสตัลน้อยนั่นน่ะ
อืมก็ซื้อใส่ขวดน้ำไว้นะขวดน้ำเปล่าไว้
อืม เออแล้วมันก็ตั้งข้างขวดเป๊ปซี่ ขวดเป๊ปซี่น้อยข้อยก็ล่าวมาเลยเปิดฝาคือกินแล้วขามันตีขึ้นดังห้วยข้อยก็ฟวด แบบพุ่งเลย
เกียบ เกียบแม่นฉันอดหัวบ่ได้
อย่าว่าเกียบ หัวขวดละย่าอยู่ ขึ้นไปทั้งหาดเปียโซขึ้นไปทั้งหาดไดตา ขึ้นไปได้อีตาทั้งหาดจ้ะกูสูนแล้วสัตว์ว้าย จะไปเบิ่งหมอลำเพื่อกันเด้อซุ่มมักซื้อเหล้าสีมาตะเว้นๆน่ะ บันช่วงตีสามตีสี่เขากำลังฟ้อนอยู่จังซี่เนาะเอาเป็นคนมืดๆปะ ลิ้นเหล้าลิ้นลิ้นเหล้าสีใส่แก้วนี่นี่ แล้วก็ขวดขวดขวดน้ำเปล่านี่แหละ ก็นึกว่าเฮาก็นึกว่าเป็นน้ำเปล่าเนาะเอากินเหล้าสีคือ แล้วก็กิน ยกขวดน้ำเปล่าปื้ดตามแต่ความจริงแล้วมันบ่แม่นน้ำเปล่าพี่น้องครับมันเป็นเหล้าขาว ก็สิพูดถึงก็เสียดายเหล้า
เอ้า
คลิปนี้
รถก็ไปอยู่ในกลางทุ่งนาไอ้สัส
มันง่วง
จอดจอดนอนหรือเปล่า
คลิปนี้ก็อย่าด่ามาแล้วว่ากินเหล้ากินหยังเฮาก็เป็นการยกอ้อย่อคู่แฟนแฟนคลับแล้วคนก็จะเข้าใจว่าเฮาจิบน้ำชาเพราะว่า บ่ว่าเฮากินจนเมาแบบว่าจนเฮ็ดงานบ่ได้เดะบ่แม่นเฮาก็กินแบบว่าพอฟ้อนหวานพอยิ้มงามนะจ๊ะ
เอาจะบอกให้ฟัง
กินพอกล้าเว้าใส่ไมค์
แต่ว่าคนเราคนนั้นก็ใส่ร่างไว้เสียดาย
อีตามันเป็นเรื่องสิกินเหล้าครับกินเหล้าแน่เด้อพี่น้องสิบอกให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ได้กินเสียดายซื่อๆเสียดายก็แล้วใส่ลังไว้
มือเปิดวงบ่แม่นหรือมือซ้อมใหญ่
เปิดวง
มันเหลือแต่เสือเรือหลายอยู่เลยเนาะ
พี่
เจ้าว่าจังได๋บัด
บ่แม่นมือเปิดวงมือซ้อมใหญ่
เจ้าว่าจังได
ส่วนใหญ่
ฮะ
เจ้าว่าจังได เราเหลือทีมเจ้าว่าบ่
เราเหลือเอาทีมมาสั่นจับกึบมากกูว่ามันเสียวทีมอัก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 ลงว่า เราข่าวได้น่ะกระสร้างมาสั่นมันมาเอา
เสียดายบ่
เสียดาย
เสื้อดายเหล่าว่าสั่นออกกูงง
นั่นแหละเนาะเฮาก็กินแต่เวลามีงานมีการเนี่ยเฮาก็กินแบบว่า
เจ้าหน่อยกับพยางยุมทางเล่น
เป็นบ้าซิบ่
เป็นบ้าแอลกอฮอล์ฤทธิ์ซึม
เป็นบ้า เป็นบ้าเด้อบ่เอาเด้อ
เฮาก็กินแต่เวลาแบบว่า เป็นกินเป็นการเป็นงานบ่ได้กินได้ขิมกินทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อคืนสวยเต้นบ่ออกสวยเลยซื้อมาใหม่
ก็เลยไปซื้อโบกนั่นมาบ่
ก็เลยไปซื้อโบกกันขวดคริสตัลมา
อ๋อ โบกนั่นล่ะกูพุ่ง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะถ้าสมมุติว่านัวหัวม่วนใหม่จะพาไปกินปั๊บไปเที่ยวไปนั่นไปนี่ก็ว่ากันไปนะคะตามสไตล์แพรรี่นะจ๊ะงดดราม่านะจ๊ะใครพูดไม่เพราะบล็อกค่ะขอบคุณมากค่ะ